เรื่องออกกำลังกายก็เป็น เป็นเรื่องที่พระศาสดาก็สอนไว้เหมือนกันว่าถ้า ออกกำลังกายเกินพอดีก็ ทำให้เกิดอาพาธ ไม่ออกเลยก็ทำให้เกิดอาพาธ นะ อาตมาแต่ก่อน ก่อนบวชเนี่ยเรา ทำงานที่ต้องออกกำลังกายตลอด ร่างกายเราก็แข็งแรง นะ วิ่งวันละเป็นห้ากิโลสิบกิโล แต่พอมาบวชแล้วเราก็ นึกว่าเอาไม่ไม่เป็นไรก็ปล่อยเรื่อยเปื่อยนะ ร่างกายมันก็อ่อนแอลงไปเรื่อยๆ นะ แขนขามันก็ลีบลง <laughs> นะ เออก็ ไม่ ไม่เคยเป็นก็คิดว่าร่างกายมันจะเหมือนเดิม ก็เลยได้รู้ว่าเออถ้า ร่างกายคนเราถ้าไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็จะลีบลงลีบลงเรื่อยๆเล็กลงนะ ก็ แขนขาที่เคยแข็งแรงมันก็นิ่มปล่อยนะอ่า แล้วก็เราทำอะไรมันก็ เหมือน ไม่ค่อยมีแรง นะ ดังนั้นก็เลย อ่ะมา ออกกำลังกายนะ ในแบบพระพุทธเจ้าก็เดินจงกรมการทำกิจข้อวัด หรือพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะไม่ได้ ไม่ได้ทรงตรัสห้ามเรื่องการ เรื่องของกายบริหาร นะ อย่างนี้ไม่มีอาบัติปรับ นะ ดังนั้น ภิกขุก็สามารถที่จะกายบริหารได้นะ ในการทำกิจข้อวัดนี่ก็ ก็ได้กายบริหารค่อนข้างเยอะอยู่นะ แล้วก็การเดินจงกรม นะก็เป็น ทำให้เป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกลอาหารย่อยง่าย อาพาธน้อย สมาธิอันเกิดจากการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน อย่างนี้ พระเจ้าก็บอกอานิสงส์ ร่างกายก็ค่อยๆแข็งแรงขึ้นมาอีกครั้ง ดังนั้นถ้าเราไม่ <coughs> พยายามที่จะออกกำลังกายเนี่ย ก็จะ บอกให้ทราบว่าการทำงานของเรามันจะแย่ลงไปเรื่อยๆนะ เราก็จะไม่ ไม่ค่อยมี แรงทำงานแล้วก็ ก็จะป่วยง่าย อาตมาบวชมายี่ เข้าปีที่ยี่สิบหกเนี่ยนะ ก็ ปล่อยปละละเลยร่างกายมานะเป็นสิบปีมันก็เลยอ่อนแอลง ดังนั้นเขาพาให้เรามาออกกำลังกายเนี่ยถูกแล้วแหละนะ แต่ก็อย่าออกเกินอย่าออกมากเกินไปพอดีพอดี ร่างกายเราก็จะอยู่ในความเป็นปกตินะ